สวัสดีค่ะ,คะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนำทุกท่านรับชมการถ่ายท่อสดงานสมมสรสัน,นิบาตเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล4พฤษภาคม2567ณธรรมเนียบรัฐบาลค่ะโดยในวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะเป็นตัวแทนรัฐบาลและประสกิกรกล่าวถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลค่ะ โดยในวันนี้ค่ะคุณอรรยาสุวิเศษสัก์และดิฉันนิศาก,การกีตะเมคินรับหน้าที่บัญญ่ายพากษาไทยโดยมีร้อยเอกยงยุดมยายลาบบัญญ่ายพากษาอังกฤษค่ะ Television Pool of Thailand welcomes you to the live telecast of the grand reception on the auspicious occasion of the coronation anniversary of His Majesty the King the 4th of May 2024 hosted by the Royal Thai Government at the s a n t i e Maidri Building the Government House Bangkok For people in Thailand, you can watch this program narrated in English if your television set has a dual language system on the ThaiNews.PRD.GO.TH website and the Facebook NNT of the National News Bureau of Thailand. สําหรับช่วงนี้ค่ะขอเชิญคุณผู้ชมใบรับชมวิดีทัศน์สารคาดีวันสัตว์มงคล4พฤษภาคม2567ค่ะ ฉัตรมงคลตรงกับวันที่4พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกวันบรมราชาพิเศษพระบาทสมเด็จพระประเมนทรารามาธิบดีศรีสินพระมหาวชิราลงกรพระวชิเกล้าวเจ้าอยู่หัวซึ่งเสด็จถลิงทวาล,ลยราชสมบัติสืบรชาชสันตติวงศ์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบาพิตรเมื่อวันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช2562 พรบาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชะพิธีบรมราชาพิเศษขึ้นระหว่างวันที่4-6พฤษภาคมพุทธศักราช2562การพระราชพิธีสำคัญในวันที่4พฤษภาคมประกอบด้วยพิธีทรงพระมุรธาพิเศษพิธีถวายน้ำอภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งพัทรบิด ภายใต้พระนพประโดนมหาสเสวตฉัตรทรงรับการทุนกล้าวทูนกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรเครื่องราชากกุธภัณฑ์และได้มีพระปฐมบรมราชองค์การว่าเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปจากนั้นทรงหลังทักษิโนโทก พพระราชสัตยาธิฐานจะทรงปฏิบัติพระราชการณียกิจปกครองราชอาณาจักรไทยโดยทศพิษราชธรรมจริยานับเป็นวันมหามงคลของชาติและวันบรมราชาพิเศกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงโดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี แต่นั้นมาจึงกำหนดให้วันที่4พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉันตรมงคลในรัชกาลปัจจุบันที่มาของพระราชพิธีฉัตรมงคลนั้นแต่เดิมเป็นพิธีของเจ้าพนักงานในพระราชฐานที่มีหน้าที่รักษาเครื่องราชูปโภคและพระทวารประตูวังได้จัดการสมโพธิสังเวยเครื่องราชูปโภคที่ตนรักษาทุกปีในเดือนหก ทั้งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามากุฎวิทยามหาราชเสด็จขึ้นครองราชได้ทรงรับบรมราชาพิเศษเมื่อวันที่15พฤษภ,ภาคมพุทธศักราช2393ต่อมามีพระราชดำริว่าวันบรมราชาพิเศษเป็นมหามงคล,ลสมัยที่ควรแก่การเฉลิมฉลองในประเทศที่มีพระเจ้าแผ่นดิน จึงถือให้วันนั้นเป็นวันนักขัดทะเลกมงคลการและควรที่จะมีการสมโพชพระมหาสเสวตฉัตรให้เป็นสวัสดิมงคลแก่ราชสมบัติทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและพระราชทานชื่อว่าพระราชพิธีฉัตรมงคลพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวง์จึงทรงประกอบพระราชพิธีฉัตรมงคลเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชาพิเศษสืบมา าก,การพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศกเมื่อวันที่5พฤษภาคมพุทธศักราช2493และจัดงานพระราชพิธีฉัตรมงคลในวันที่5พฤษภาคมของทุกปี นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดปรา,าสาทพระเทพบิดรเพื่อให้ประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชได้เป็นกรณีพิเศษซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณสืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถมาจนถึงปัจจุบัน ฉัตรมงคลเวียนมาบรรจบครบรอบปีจึงเป็นวันมหามงคลที่ปวงชนชาวไทยจะได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้ทรงประกอบพระราชการณียกิจเป็นอเนกประการเพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ลำดับนี้นะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เดินขึ้นสู่เวทีนะคะถวายคำนับพระบรมสาธิสลักษ,ษ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายทูบเทียนแพรแล้วคำนับอีกครั้งค่ะ จากนั้นจะลงจากเวทีกลับมายัางแท่นนะคะเพื่อนำกล่าวถวายพระพรชยมงคลและเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานดื่มถวายพระพรชยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะพป่าละองธุรีพระบาทปกกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นายเศษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในนามของคณะรัฐมนตรีคู่สมรสคณะทูตานุทูตข้าราชการและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ามีความปิติสวมนัตเป็นล,นล้นพ้นที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสอันเป็นสุภาพมงคลสมัย วันฉัดมงคลที่เวียนมาบรรจบครบรอบในวันนี้ข้าพระเจ้าทั้งหลายในมหาสมาคมนี้ทราบซึ้งประจักษ์แก่ใจดียิ่งว่านับแต่ใต้ฝ่าละอ,องธุลีพระบาทเสด็จเถลิงถวัญญาติสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ใต้ฝ่าละอ,องธุลีพระบาททรงปฏิบัติพระราชกรยกิจ น้อยใหญ่นานับประการเพื่อประสิทธิ์ประสาทความวัฒนาภัยบู์แก่ชาติบ้านเมืองด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของอาณาประชาราชให้บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุขทรงพระกรุณาพระราชทานความช่วยเหลือบรรเทาความชุกยาาของผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ก่อกำเนิดโครงการจิตอาสาที่หลอมรวมจิตใจของประชาชนให้เป็นหนึ่งเดียวกันในการร่วมทำความดีเพื่อสังคมพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ประจักษ์ชัดแจ้งแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าและจากเทิดทูนไว้เหนือเสียงกล้าวตลอดไปในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขออัญเชิญพระานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรยัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดนบันดาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิษพรชัยทรงพระ,กระเกษมสำราญพระบรมีเกิดไกลแผ่ไปสารไปทั่วทุกที่สานุทิต สถิตเสถียรในไอศูนย์สิริราชสมบัติเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประสมนิกรตราบจีรัติการเทินในโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำผู้มีเกียรติที่มาในงานสโมสรสันนิบาตแห่งนี้ร่วมดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่ใต้ฝ่าละอ,องธุรีพระบาท เพื่อความเป็นสิริสวรรัสดิพิพัฒนามงคลสืบไปด้วยกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชั ทรงพระเจริญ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  ส,สันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันชัตรมงคล4พฤษภาคม2567วันนี้นะคะก็มีท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลรวมทั้งพระสกฆน,นิกกรน,นะคะกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะมีการบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบรารมีแล้วก็มีการดื่มถวายพระพรชัยมงคลร่วมกันรวมทั้งกล่าวคำ ว่าส่งพระเจริญน,นะคะจากนั้นวงดุริยางของกรมศิลปากรกเ็เล่นเพลงสดุดีจอมราชาสองรอบค่ะซึ่งท่านผู้ชมคะสำหรับวันชัตรมงคลน,นั้นถือว่าเป็นวันที่ระลึกในการครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระบรมราชาพิเศษเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยโดยสมบูรณ์ตามโบราณราชาประเพณีค่ะซึ่งหลังจากพระราชพิธีบร,รมราชาพิเศษเมื่อวันที่4พฤษภาคมส 2562นั้นในปีถัดไปก็จะเรียกว่าวันชัตรมงคลค่ะค่ะซึ่งวันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มาพร้อมกับแพทย์หญิงพักพิไลทวีสินภริยาท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับแขกที่รับเชิญนะคะมาในงานนี้ด้วยทั้งประธานรองประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญหัวหน้าส่วนราชการองค์กรตามรัฐธรรมนูญอดีตนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเลขาธิการสภาสมาชิกวุฒิสภาและ,และเลขาธิการวุฒิสภาหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าและอธิบดีขา้าราชการทหารขา้าราชการตำรวจผู้วา่าราชการกรุงเทพมหานครประธานสภากรุงเทพมหานคนปรปลัดกรุงเทพมหานครผู้แทนการค้าไทยและขา้าราชการการเมืองในสังกัดสำนักนาย,นยกรัฐมนตรีโฆษกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขณะนี้ท่านนายก รัฐมนตรีนะคะก็ได้เดินทักทายนะคะแขกคุณมีเกียรติทุกท่านนะคะได้มาร่วมงานอยู่ในนี้ด้วยนะคะนอกจากนั้นยังมีผู้บริหารสนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเอกอาคัชทูตกงสุลกิตมาสังประเทศต่างๆประจำประเทศไทยและกงสุลอาชีพองค์การระหว่างประเทศภายใต้องค์การสหประชาชาติประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยประธานสมาคมธนาคารไทยประธานสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ แ่่แททงประะเศไยคะละเนื่องในวันชัตรมงคล4พฤษภาคม2567นี้นะคะทางสำนักพระราชวังก็ขอเชิญชวนให้ประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันชัตรมงคล4พฤษภาคม2567ด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นปีมหามงคลมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหรอบ28กรกฎาคม2567ด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะพระราชพิธีสัตมงคลเป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10แห่งพระบรมราชักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระปรมชนกธิเบศมหา ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบอพิษโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษตามโบราณราชประเพณีในวันที่4พฤษภ,ภาคมพุทธศ,ศักราช2562ค่ะและได้พระราชทานพระปฐมบรมราชองค์การแก่ปวงชนชาวไทยว่าเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปค่ะค่ะสำหรับการ ถ่ายทอดสดในวันนี้นะคะงานส,สมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล4พฤษภาคม2567ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันตรงนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ